One, two, three, four.
รถกระดาษฟีเวอร์
รถกระดาษฟีเวอร์
สวัสดีครับผม เจ เอส อาร์ เอ็ม เอส นะครับมาพบกับช่อง รถกระดาษ Fever กับรายการใหม่ครับผมเป็นรายการวิเคราะห์รถกระดาษครับ ก็รายการนี้ครับเป็นรายการที่เรียกว่า วิเคราะห์รถกระดาษทั้งหมดนะครับน้องๆหรือใครก็ตามนะครับส่งนะครับ รถกระดาษ มาให้พี่วิเคราะห์นะครับในกลุ่มรถกระดาษ Fever Thailand สองนะครับก็ส่งมากันได้นะครับ ก็ จะมาวิเคราะห์ให้ดูกันนะครับก็คือรุ่นนี้นะครับแต่ว่าถามว่าอ่าเนี่ยพี่วิเคราะห์ให้หน่อยว่ามันมันมันต้องเป่ายังไงมันต้องใช้ยังไงหรือมันต้องมันมีข้อข้อผิดพลาดข้อเสียอะไรนะครับก็จะมาบอกนะครับ กับ วิเคราะห์รถกระดาษ กันเลยครับ รุ่นนี้ครับเรียกว่ารุ่นเจ็ดเก้าหรือเซเว่นไนน์ก็ได้นะครับหรือเรียกว่ารุ่นแรกก็ได้นะครับเป็นรุ่นแรกที่ เรียกว่า อ่าเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับก็ค่อนข้างนะครับพิเศษนิดหนึ่งนะครับ สมัยนั้นคือแรงแรงมากๆครับแล้วก็พับบ่อยที่สุดถ้าผมคิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าน่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าคิดไม่ออกให้พับรุ่นนี้ไว้ก่อน นะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้คือสู่รถกระดาษที่ผมนะครับที่พี่เนี่ยลงไปหลายคลิปก็เริ่มที่จะมีคนพับแล้วนะครับก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่ ให้ให้การสนให้การสนใจกับรถกระดาษของผมนะครับ ของช่องรถกระดาษ Fever Thailand นี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจเลย ทีนี้นะครับมาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับก็คือรถกระดาษคันนี้นะครับ มีเอกลักษณ์นะครับตัวนะครับมีปีกนะครับมีปีกแต่ว่าอีกสามรุ่นนะครับที่อีกสามรุ่นที่เอ่อที่เคยพับคือมันไม่มีปีกถูกต้องไหมครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นแรกที่มีปีกนะครับ และค่อนข้างที่จะเท่และสวยมากๆนะครับณตอนนั้นนะครับตอนนี้ก็สวยครับตอนนี้ก็สวยอยู่ แล้วก็นะครับมาเป็นข้อดีดีกว่านะครับข้อดีของรุ่นนี้ก็คือ มันรูปทรงนะครับค่อนข้างที่จะ perfect พอสมควรแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามีปีกเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับก็คือผมเขียนเปอร์เซ็นต์เอาไว้นะครับ S เนี่ยก็คือความสามารถนะครับ S เนี่ยคือความสามารถก็คืออ่าไม่โทษทีครับ S เนี่ยคือความเร็วครับหรือ speed นะครับ speed รุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นจุดเนี่ยผมไม่อาศัยจุดแล้วกันผมเรียกรวมๆกัน หกสิบห้า นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ M เนี่ย M ก็คือ miss ครับ miss ก็คือความผิดพลาดนั่นเองความผิดพลาดรถกระดาษคันนี้ครับมีเยอะมากๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความผิดพลาดเป่าพลาดนั่นเองครับ เป่าที่แบบว่าเป่าไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ miss ก็คือ miss ก็คือความผิดพลาดนั่นเองนะครับ แล้วก็ F คือ fast ก็คือความเร็วนั่นเอง ความเร็วนี้ครับก็จะไล่เลี่ยกับอ่าไอความแรงครับโทษทีครับ F ก็คือความแรงนะครับ fast นั่นเอง ความแรงก็คืออยู่ประมาณอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสมดุล สมดุลเนี่ยจะค่อนข้างต่ำนะครับ ค่อนข้างต่ำนะครับ สมดุลนี้นะครับ คือเป่าแล้วก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สมดุลนะ สมดุล สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัว O เนี่ยก็คืออลังการครับ <laughs> ตัวทีครับ อลังการ ตัวที O นี่ก็เป็น over นะครับ over หรืออลังการนั่นแหละ เรียกว่าอลังการ ก็คือรุ่นนี้นะครับ เป่าได้สูงสุดนะครับ ที่เคยเป่ามานะครับ ก็คือ เจ็ด เมตร ถึงไม่ถึง เจ็ด เมตรดีครับ ประมาณสัก ถ้าแบบเอาแบบไกลสุดเลยคือคือ เจ็ด เมตรครับ อ่า อลังการก็คือว่าถ้าเป่านะครับ สม่ำเสมอกัน ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ เมตร ถึง ห้า เมตรนะครับ ความอลังการของการเป่านี้ก็คือ อยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อลังการนะ อลังการ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ป้องกัน ป้องกันนี้ครับ ก็คือป้องกันลมนั่นเอง ลมที่สวนมาหรือลมที่เราเป่าไปนะครับ ก็คือป้องกันให้ลมนั้นเสถียรนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เท่าๆกับสมดุลนะครับผม แล้วก็ power คือ P คือพลังนั่นเอง power ก็คือพลังก็คือการเป่าออกไป หรือการที่เรียกว่าเป่าได้หลายๆครั้งนะครับ ก็ร้อยครั้งเนี่ยรู้เลยครับว่ามันจะหนืดไหมมันอะไรไหม ก็ power ครับ อยู่ที่ประมาณให้เลยครับประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับก็คือว่าสมดุล อ่า ป้องกันนะครับ ส่วนใหญ่ครับ ส่วนใหญ่ครับจะ อ่า ถ้าสมดุลกับป้องกันเนี่ยไม่ดีนะครับ ไม่ดีพอเนี่ยรถกระดาษจะทำให้รถกระดาษมันตีลังกา มันปลิวได้นะครับ อันนี้ครับข้อเสีย ข้อเสียมีเยอะนะครับ อันนี้กรณีที่ไม่ได้ถ่วง นะครับ ถ้าถ่วงเนี่ย กราฟพวกเนี้ย กราฟสมดุลเอ่ย กราฟป้องกันเอ่ย อะไรพวกเนี้ย จะเพิ่มขึ้นเป็น เท่าตัวนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นเป็นแบบระดับแบบสุดๆเลยนะครับ สามารถมี มีเกินไหม ความเร็วมีเกินครับ มีเกินขีดจำกัด ก็คือถ้าสมมุติว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องอยู่ทะลุก็คือประมาณ แปด เมตรขึ้นไป นะครับ เขาเรียกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเป็นในการ์ตูนเนี่ย ถ้าผมเขียนนะ ถ้าเป็นการ์ตูนนะมันทะลุเกินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอันหนึ่งครับ ก็คือคนเป่านะครับ คนเป่ารถกระดาษเนี่ย มันจะมี B A E P C นะครับ B เนี่ยก็คือการเป่า การเป่าเราเนี่ยเทคนิคการเป่าเราดีขนาดไหนนะครับ A ความสามารถความสามารถเราเก่งขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลองดูครับว่าตัวเองอ่ะมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ E ก็คือความถนัดนั่นเองความถนัดของรถกระดาษคันนี้สมมติว่าคนที่เป่ารถกระดาษคันนี้ถนัดนะครับก็ เปอร์เซ็นต์ความสามารถหรือถนัดความสามารถไออาการถนัดเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษแล้วก็พลังครับพลัง power ของเราเนี่ยก็คือการแรงลมที่เราเป่าไปเนี่ย เรามีแรงลมเยอะขนาดไหนนะครับแล้วก็การควบคุมควบคุมลมนะครับควบคุมความแรงของการเป่าก็จะเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งครับโอเค ทีนี้อย่างที่บอกครับว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเมื่ออ่าอันนี้ก็คือว่าความเร็วกับความแรงเนี่ยมันอยู่ประมาณไล่เลี่ยกันก็คืออ่าเจ็ดสิบนะครับถึงเจ็ดสิบห้ามันจะอยู่ถ้าอยู่ระระระยะนี้ก็คือว่าความเร็วคือเร็วมากแล้ว มันเร็วมากๆครับมันอะไรมากๆแต่ว่าสมดุลเนี่ยถ้าไม่ได้ถ่วงมันนะครับแต่อันนี้ทากาวนะครับผมทากาวไว้ ซึ่งถ้าทากาวเนี่ยสมดุลจะดี นะครับสมดุลจะดีโอเคทีนี้ครับผมจะบอกเทคนิคนะครับทากาวนั่นเองนะครับ ผมบอกนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ครับบริเวณนะครับอ่า ตรงนี้แล้วกันบริเวณตรงข้างในนี้นะครับตรงตูดตรงนี้ครับ ตรงข้างในตรงนี้ต้องทากาวไว้นะครับ แล้วก็ตรงปีกนะครับบริเวณข้างในครับอันนี้ผมชี้คือต้องทาข้างในนะ ทาข้างในบริเวณตรงนี้ครับ ทาไว้ครับลากยาวครับข้างในนะครับ มันถึงจะปิดกั้นลมเข้าไปครับคือการลมสวนเข้าไปและไอ้ตรงนี้คือไม่ต้องทาก็ได้นะครับตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้ไม่ต้องทาก็ได้ทาบริเวณตรงนี้ครับ ไม่ให้ลมมันเข้าไป ข้างใน ถ้าลมเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะทำให้รถนะครับตีลังกาได้รถกระดาษตีลังกาได้ครับผม นี่คือการวิเคราะห์รถกระดาษเบื้องต้นแล้วก็ไม่ใช่เสมอไปก็คือสมมุติว่า อ่าผมเนี่ยเป่ารถกระดาษอย่างเงี้ยเป่ารถกระดาษคันนี้จะก็ไม่แรงเท่ากับน้องๆบางคนที่เป่ารถกระดาษคันนี้ ก็คือมันแค่สมดุล ความสามารถความเร็วอะไรพวกเนี้ย มันอยู่ประมาณนี้แต่ว่ามันอยู่ที่คนเป่าเหมือนกันอย่างที่บอกครับว่าคนเป่านั้นเก่งขนาดไหน นะครับแต่ว่าอย่าอย่ามาพิมพ์คอมเมนต์ว่าขิงกันว่าโอ้ผมเป่าสิบเมตรผมเป่าสิบกว่าเมตรอะไรเงี้ย มีคนขิงสิบเอ็ดเมตรมาแล้วนะ <laughs> มีคนขิงสิบเอ็ดเมตรมาแล้วนะโอเคทับครับแต่ว่ามัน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 ก็ไม่ได้เบียด มันก็ ก็รู้รู้รู้กันอยู่ครับว่าเป่าไม่ถึงอยู่แล้วนะครับก็คือชอบกะด้วยสายตากันแล้วก็วัดวัดตลับเมตรผิดนั่นเองครับมีอยู่สองอย่างแค่นี้นะครับก็อย่าขิงกันอย่าแบบ อย่าแบบมาอ่าอย่าแบบว่าเออขิงกันอะไรเงี้ยถ้าถ้าน้องๆนะครับอยากจะรู้ว่ามันแรงจริงๆเนี่ยน้องต้องถ่ายคลิปมาครับลง อ่าคลิปอ่าลงนะครับ กลุ่มรถกระดาษ Fever Thailand สองนะครับผมก็ มีเท่านี้นะครับก็คือ ก็คือเอาง่ายๆคือว่าสมดุลเนี้ยมันสมดุลไม่ค่อยดี เพราะว่ามันมีปีกนั่นเอง <laughs> ง่ายๆคือต้องถ่วงนะครับ รถกระดาษคันนี้ครับต้องถ่วงนะครับ ถ่วงหน้า ถ่วงหน้า ถ่วงกลางนะครับ แล้วก็ถ่วงหลัง จะ ถ่วงตรงไหนก็แล้วแต่น้องนะครับว่า อ่าแล้วแต่น้องว่าจะถ่วงตรงไหน แค่นั้นเองครับ ก็ มีเท่านี้ครับ วิเคราะห์รถกระดาษนะครับ ถ้าชอบนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ